เมื่อสัก 10-20 ปีก่อนเนี่ยตอนผมเด็กๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า DC Comics เนี่ย ครองตลาดซูเปอร์ฮีโร่อย่างแท้จริง ทั้งหนังต่างๆ มากมายแอนิเมชันที่เป็นที่รักของหลายๆคน แต่ว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย Justice League มีแผนที่จะทำเป็นหนังตั้งแต่ปี 2007 ก่อนหน้า MCU อยู่หลายปีเลยทีเดียว ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง Justice League Mortal หนังที่ไม่ได้ถูกสร้างกันครับ หลังจากที่มหากาพย์ Justice League Snyder Cut ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เพื่อเป็นการต้อนรับงาน dc fandome ผมก็อยากจะมาพูดถึงหนัง Justice League ที่ไม่ถูกสร้างของผู้กำกับ George Miller จาก Mad Max Fury Road ซึ่งในปี 2007 เนี่ย โปรเจกต์นี้เกือบได้เริ่มถ่ายทำกันแล้ว แต่ต้องมาตกระกำลำบากจากสถานการณ์ Writer Strike และเรื่องการเปลี่ยนนโยบายภาษีของออสเตรเลีย ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำหลักของหนังเรื่องนี้ครับทำให้โปรเจกต์นี้เนี่ยถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ จน Warner ตัดสินใจไปทำแบทแมนกับโนแลนแทน โดยวันนี้เนี่ยผมได้ทำการนำบทหนังนี้มาอ่าน แล้วก็สรุปให้เพื่อนๆฟังกันในวิดีโอนี้กันครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็อยากจะพูดถึง casting ของเวอร์ชันนี้ก่อนนะครับว่าใครได้รับบทอะไรกันบ้าง อาร์มี่แฮมเมอร์รับบทเป็นแบทแมน ดีเจโคโตรนารับบทเป็นซูเปอร์แมน เมแกนเกลรับบทเป็นวันเดอร์วูแมน อดัมโบรดีรับบทเป็น The Flash แบร์รี่อัลเลน ฮิวจ์คีไบน์รับบทเป็นมาเชียนแมนฮันเตอร์ เทเรซาพาลเมอร์รับบทเป็นทาเลียอัลกู โซอีคาซานเป็นไอริสอัลเลน ซานเตียโกกาเบล่ารับบทเป็นอัลคอแมน เจบรูเชลรับบทเป็นแม็กซ์เวลลอร์ด คอมมอนรับบทเป็นกรีนแลนเทิร์นและแอนทอนเยลชินรับบทเป็นวอลลี่เวส เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วนะครับว่าใครเป็นใครบ้าง ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วที่ผมจะเล่าเรื่องของ Justice League Mortal ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ หนัง Justice League Mortal ก็เปิดฉากด้วยการที่ซูเปอร์แมนลอยอยู่บนฟ้าท่ามกลางสายฝน วันนี้เนี่ยตัว S บนอกของเขาที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังนั้นแปลกออกไปจากเดิม สีแดงตัดทองบนชุดสีฟ้าได้กลายเป็นสีดำตัดเทา ท่ามกลางเมืองเมโทรโพลิสที่ว่างเปล่า เขาได้ยินเสียงระฆังของโบสถ์สะท้อนมาไกลๆ ซูเปอร์แมนบินตามเสียงนั้นไปจนถึงงานศพแห่งหนึ่ง เหล่า Justice League คนอื่นๆกำลังรอเขาอยู่ด้านล่าง ทุกคนต่างแต่งกายด้วยสีดำไว้ทุกข์ Wonder Woman Green Lantern Aquaman The Flash และ Martian Manhunter ต่างมากันพร้อมหน้า ขาดแค่เพียงแบทแมน ตรงกลางโบสถ์ก็มีโลงศพสีขาวตั้งอยู่ เหล่า Justice League ก็ต่างช่วยกันยกโลงนั้นเพื่อไปทำพิธี ฉากก็ตัดไปยัง2วันก่อนที่โลกนี้ยังสงบสุขอยู่แบร์รี่และไอริสกำลังมาทานข้าวกันที่ Planet Krypton ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดธีมซูเปอร์ฮีโร่ที่เหล่าพนักงานเนี่ยจะแต่งเป็นฮีโร่ต่างๆบอยเดอะแฟลชเนี่ยก็เดินมาถามแบร์รี่บอกว่าฉันคือเดอะแฟลชนะจะมาช่วยเหลือคุณในวันนี้ทานอะไรกันดีครับในเสี้ยววินาทีนั้นแบร์รี่ก็เหลือบไปเห็นบอยแบทแมนที่กำลังจะล้มและทำถาดอาหารตกเขาจึงใช้พลังของเขาเนี่ยพุ่งไปจับตัวบอยเอาไว้แล้วค่อยเก็บอาหารที่กำลังกระจัดกระจายกลางอากาศแล้วกลับมานั่งด้วยความเร็วของเขาแล้วค่อยสั่งอาหารจำนวนมากไอริสก็บอกแบร์รี่ว่าวันนี้วอลลี่เนี่ยจะมาหาเขาคืนนี้ซึ่งเขาเนี่ยตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานในแลบร่วมกับแบร์รี่แต่ว่าแบร์รี่เนี่ยที่กำลังวุ่นกินอาหารอยู่ก็ยกนิ้วขึ้นมาชี้ไปที่ทีวี ในทีวีนั้น Wonder Woman กำลังพูดอะไรบางอย่างอยู่ที่งาน UN ใน Batcave แบทแมนกำลังวุ่นวายกับการติดตั้งโปรแกรมอะไรบางอย่างในคอมพิวเตอร์ของเขาก่อนที่จะแสดงผลออกมาเป็นชื่อสถานที่แล้วก็พลังของซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนบนโลกมันก็คือ Brother Eye นั่นเองอัลเฟรดเนี่ยก็เดินออกมาจากมุมมืดพร้อมกับตั้งข้อสงสัยถามถึงวิธีการของแบทแมน ที่สร้างระบบสอดแนม metahuman ขึ้นมา เขากังวลที่บรูซเนี่ยหมกมุ่นอยู่ในถ้ำคอยเช็ค Brother Eye อยู่ตลอดเวลาแต่บรูซก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ไว้ใจพวก metahuman พวกเขาเนี่ยมีพลังเหนือมนุษย์สามารถกลายเป็นภัยได้ตลอดเวลา เขาจึงมีหน้าที่ที่จะต้องเฝ้าระวังคนเหล่านี้อัลเฟรดก็ได้แต่ถอนใจแล้วค่อยบอกบรูซว่า งานเลี้ยงวันเกิดของเขาเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว พอทั้งคู่ขึ้นไปจากถ้ำ คอมพิวเตอร์ก็เกิดทำงานขึ้นมาเอง มีโค้ดวิ่งไปวิ่งมาพร้อมกับแสดงผลขึ้นมาว่า ยกเลิกคำสั่งของผู้สร้าง ในงานเลี้ยงด้านบนของคฤหาสน์เวนที่เต็มไปด้วยผู้คนทรงอำนาจมากมายมีทั้งเจ้าชายอาหรับนายทหารเจ้าของบ่อน้ำมันประธานบริษัทสื่อต่างๆและแม็กซ์เวลล์ลอร์ดที่กำลังจ้องมองไปยังบรูซเวนลายล้อมไปด้วยสาวๆ เขาเดินเข้าไปคุยตีสนิทกับบรูซพร้อมแนะนำตัวเองว่า เขาเนี่ยเป็นคนจัดอาหารมางานเลี้ยงวันเกิดของบรูซ และเขาเนี่ยก็เป็นเจ้าของ Planet Krypton แฟรนไชส์ร้านอาหารยอดนิยม บนอวกาศดาวเทียมจับอะไรบางอย่างได้ที่เมืองเดนเวอร์โคโลราโดตำรวจวัยกลางคนที่กำลังขับรถสายตรวจไปที่เกิดเหตุดาวเทียมก็บอกขึ้นมาว่าพบเป้าหมาย Martian Manhunter เตรียมพร้อมเริ่มทำการโจมตี แล้วเมื่อตำรวจคนนั้นเนี่ยลงมาจากรถก็พบกับกล่องวัตถุปริศนาตั้งอยู่เขาค่อยเดินเข้าไปอย่างระวัง ก่อนที่จะเปิดออกมาพบกับสัตว์ประหลาดคล้ายม้าน้ำซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็พ่นสารอะไรก็ไม่รู้ใส่ตำรวจคนนั้นแล้วร่างกายของเขาก็ค่อยๆลุกเป็นไฟ เขาเริ่มกรีดร้องร่างกายก็เริ่มบิดเบี้ยวกลายเป็นเอเลี่ยนสีเขียวๆ Martian Manhunter ตกใจกลัวเริ่มบินไปบินมาเพื่อจะทำการดับไฟ จนภายในเมืองเนี่ยเริ่มมีไฟลุกไหม้ใหญ่โต ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไรก็ตาม ไฟก็ไม่ยอมดับ ที่ร้านอาหาร Planet Krypton แบร์รี่และไอริสที่กำลังกินข้าวอยู่ก็เห็นข่าวด่วนไฟไหม้ที่โคโลราโด แบร์รี่ตั้งใจจะไปช่วยเมืองนี้ แต่ว่าไอริสที่กำลังกังวลก็บอกไปว่า แบร์รี่เธอจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะเร็วขนาดไหนก็ตาม แต่เธอก็ไม่เคยมีเวลาว่างเลยเขาช่วยโลกทั้งใบไม่ไหวนะ แล้วแบร์รี่ก็ตอบกลับไปว่า แค่ช่วยส่วนที่มีเธออยู่ก็พอแล้ว ไอริสก็ได้แต่ถอนหายใจ ปล่อยให้แบร์รี่วิ่งออกไป แบร์รี่ก็กดแหวนปล่อยชุดออกมา พุ่งไปทางเมืองเดนเวอร์ เมื่อเขาไปถึงก็พบกับวันเดอร์วูแมน ที่กำลังบินมาพอดี ทั้งคู่ก็ช่วยกันดับไฟ ก่อนที่จะพบกับต้นตอ ซึ่งก็คือเพื่อนของเขา จอห์นโจนส์ มาเชียนแมนฮันเตอร์ ที่กำลังคลุ้มคลั่ง วันเดอร์วูแมนก็เอาบ่วงบาศเนี่ยรัดเขาไว้ แล้วให้เดอะแฟลชเนี่ยวิ่งเลี้ยงน้ำในสวนให้วนรอบๆตัวเขาไว้ เพื่อเป็นการเลี้ยงไม่ให้เขาติดไฟตลอดเวลา กลับมาที่คฤหาสน์เวน แม็กซ์เวลล์ลอร์ดก็ได้แนะนำบรูซให้รู้จักกับเพื่อนของเขา ทาเลียอัลกู แล้วก็โม้ให้ฟังว่าทาเลียเนี่ยเป็นลูกสาวของราชอัลกู ซึ่งเธอได้ช่วยแบทแมนเนี่ยหักหลังพ่อของตนเอง เพราะว่าเธอเนี่ยรักเขา แต่สุดท้ายเขาก็หักอกเธอ เมื่อบรูซได้ยินดังนั้น พวกเราก็เห็น flashback ของแบทแมนกับทาเลีย ตอนที่เขาทิ้งเธอไป หลังจากที่ปราบราชอัลกูได้ ในงานเลี้ยงบรูซก็ค่อยๆเห็นทาเลียเดินเข้ามาหา แต่ว่าอัลเฟรดก็เข้ามาขัดจังหวะก่อน ด้วยการแจ้งข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นที่เดนเวอร์ เมื่อบรูซรู้ว่ามาเชียนแมนฮันเตอร์ถูกโจมตีด้วยไฟ เขาก็เริ่มคิดอะไรบางอย่างได้ แล้วค่อยไล่ทุกคนกลับบ้าน ในระหว่างนั้น เขาก็เห็นทาเลียเนี่ยยิ้มให้ พร้อมกับแม็กซ์เวลล์ลอร์ดที่กำลังซับเลือดกำเดาไหลอยู่ Wonder Woman และ Flash ก็ได้นำ Martian Manhunter เข้าไปรักษาที่นิวยอร์กซึ่งเป็นฐานของ Wonder Woman Superman ก็ได้เดินทางมาหาพวกเขา และได้พบกับ The Flash เป็นครั้งแรก เป็นการ confirm ว่าในหนังเรื่องนี้ Justice League นั้นยังไม่ได้ก่อตั้ง แต่ว่าเหล่าฮีโร่เนี่ยมีบางคนอาจจะเคยรู้จัก และเคยทำงานด้วยกันมาก่อนบ้างแล้ว Martian Manhunter ก็ได้คุยกับทุกคนผ่านพลังจิตว่า ไฟเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่ไม่มีใครรู้ของเขา เหล่าฮีโร่ก็เริ่มสงสัยว่า แผนการอาจจะมีเงื่อนงำมากกว่านี้ การโจมตีด้วยไฟไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังดูอาการของจอห์นโจนส์อยู่ แฟลชก็ขอเดินทางกลับไปที่บ้านก่อน ส่วนซูเปอร์แมนและวันเดอร์วูแมนกำลังคุยกันว่า คิงอาร์เธอร์เนี่ยอาจจะรู้ว่าม้าน้ำประหลาดตัวนี้คืออะไร พอแฟลชกลับมาถึงบ้าน วอลลี่หลานของเขาก็มาพักที่บ้านของเขาแล้ว ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เล่นปิงปองกัน ซึ่งมันก็เป็นฉากที่เผยให้เห็นว่าวอลลี่เนี่ยมีพลังแบบเดียวกันกับแบร์รี่เลย หลังจากตีปิงปองพักผ่อนเสร็จ ทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องคดี แบร์รี่คิดว่าสารที่แมนเชียนแมนฮันเตอร์โดนเนี่ยน่าจะมีส่วนประกอบของ nanomachine ที่ทำให้เขาติดไฟตลอดเวลา เขาและวอลลี่จึงช่วยกันสืบหาข้อมูลงานวิจัยของ Nano Machine จากที่ต่างๆ ฉากก็ตัดมาที่แบทเคฟ และจอมากมายในถ้ำเนี่ยก็กำลังแสดงผลจาก Brother Eye ที่ติดตาม Meta Human คนอื่น เราก็จะเห็นซูเปอร์แมนและ Wonder Woman ที่กำลังเดินทางลงไปใต้ทะเล แฟลชในบ้านของเขา และมาเชียนแมนฮันเตอร์ ที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่นิวยอร์กบรูซบอกอัลเฟรดว่า ใช้เวลาสืบอยู่หลายปีกว่าจะรู้เรื่องไฟที่เป็นจุดอ่อนของมาเชียนแมนฮันเตอร์ อัลเฟรดก็สงสัยว่าอาจจะมีใครบางคนเนี่ยตามดูพวกเขาเหมือนกับบรูซก็ได้ ภาพก็ตัดกลับมายังแม็กซ์เวลล์ลอร์ด และจอมากมายในบ้านของเขาที่ไม่ต่างกับแบทแมน เขาได้ยินที่บรูซและอัลเฟรดคุยกันแล้วก็บอกว่าคนฉลาดเนี่ยมันก็คิดแบบเดียวกันนี่แหละบรูซ ทาเลียที่อยู่ด้วยกันกับเขาก็บอกว่าแม็กซ์เวลล์เนี่ยพูดมากเกินไปละบรูซเนี่ยไม่โง่และแผนของเขาเนี่ยอาจจะแตกได้ แต่แม็กซ์เวลล์ก็เชื่อมั่นว่าไม่มีใครตามแผนของเขาทันได้ ก่อนที่จะเริ่มเปิดโปรแกรมบางอย่าง ซึ่งมีข้อความขึ้นมาว่า Phase 1 เตรียมพร้อมแล้ว ซูเปอร์แมนและวันเดอร์วูแมนก็ได้มาพบกับคิงอาร์เธอร์ซึ่งก็คืออควาแมนนั่นแหละครับที่ตอนนี้เนี่ยมือขาดไปข้างหนึ่งแล้วแล้วก็ใช้เหมือนกับว่าเป็นมือที่ทำจากน้ำแทนเขาเนี่ยเสียสละแขนข้างนี้เพื่อไปช่วยชาวโลกแต่สุดท้ายเนี่ยชาวโลกเนี่ยก็ยังทำร้ายธรรมชาติอยู่ดีทำให้อควาแมนเนี่ยเลิกยุ่งเรื่องบนบก อาร์เธอร์ตกลงที่จะช่วยมาเชียนแมนฮันเตอร์เพราะว่าวันเดอร์วูแมนเนี่ยเป็นสหายที่ดีของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าซูเปอร์แมนก็ตาม ในระหว่างนั้นที่แบทแมนกำลังออกไปตรวจตาเมืองกอตแทมอยู่ก็มีตำรวจที่ถูกแก๊งมาเฟียจับเข้าไปในโรงละคร แต่พอแบทแมนมาถึงมาเฟียเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นหุ่นยนต์มนุษย์ดัดแปลงที่เรียกว่าโอแม็กซึ่งมันก็อัดแบทแมนยับเลยแต่พอก่อนที่มันจะฆ่าเขาได้เนี่ยแม็กซ์เวลล์ก็ได้ทำการสั่งการบอกให้มันถอยกลับมา แบทแมนในสภาพสะบักสะบอมเนี่ย ก็ได้กลับมายังถ้ำและพยายามเข้าระบบ Brother Eye แต่ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าตอนนี้มันถูกแฮกไปแล้ว ในเมืองนิวยอร์กสถาปนิกหนุ่มจอห์นสจวตหรือว่ากรีนแลนเทิร์นกำลังออกแบบตึกด้วยพลังจากแหวนของเขา แต่แล้วจู่ๆเนี่ยปากกาของเขาก็มีอะไรบางอย่างโดดเข้าไปในปากทำให้ตาของเขาบอดและควบคุมพลังแหวนไม่ได้ ส่วนในที่พักของ Wonder Woman อาควาแมนก็โดนยุงอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆกัดแต่มันก็ทำให้เขาติดเชื้อบางอย่างทำให้เขาเริ่มมีอาการกลัวน้ำและถอดแขนตัวเองทิ้งไป ส่วนซูเปอร์แมนและแฟลชเมื่อทราบข่าวของกรีนแลนเทิร์นก็เดินทางมาช่วยเขา ทุกคนตัดสินใจว่าจะนัดรวมตัวกันที่ Fortress of Solitude ปราการโดดเดี่ยวของซูเปอร์แมนที่ขั้วโลก ซึ่งแบทแมนที่แอบดูอยู่เนี่ย ก็ตามไปสมทบด้วย พร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยได้สร้าง Brother Eye ขึ้นมาเพื่อหาจุดอ่อนของฮีโร่คนอื่นๆในกรณีที่พวกเขากลายเป็นภัยต่อโลกแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Brother Eye ถูกใครบางคนยึดไปแล้วซึ่งพอบอกเสร็จปุ๊บก็โดน Wonder Woman เนี่ยต่อยเข้าไปหนึ่งดอกลงไปกองกับพื้น ส่วน The Flash เองก็โดนเล่นงานเหมือนกัน เมื่อเขารับโทรศัพท์จากไอริสแต่ว่าพอเขากดรับเนี่ยก็มีหุ่นตัวเล็กๆโผล่มาจากมือถือ แล้วกระโดดมาใส่เขา และพอมันเกาะตัวเขาได้เนี่ยแฟลชก็เริ่มสั่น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 จนทะลุพื้นดินลงไปด้านล่าง ออกมาที่อีกฝั่งหนึ่งของโลก ก่อนที่โดนแรงดึงดูดเนี่ย ดูดกลับไปมากลับไปมา ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายแก้สถานการณ์ของกันและกัน แบทแมนก็ได้ปลีกตัวออกมา และพยายามที่จะเจาะระบบ Brother Eye อีกครั้ง เมื่อทำสำเร็จเขาก็ได้พบกับไฟล์ของตัวเอง ซึ่งในระบบนั้นระบุว่าจุดอ่อนของแบทแมนก็คือความรัก พอเห็นดังนั้น เขาก็นึกย้อนไปเห็นภาพของเขาเนี่ยที่จูบกับทาเลียเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งตอนนั้นเธอได้เอาอะไรบางอย่างใส่ไว้ในตัวเขา เหล่าฮีโร่ที่เหลือก็ใช้พลังของตัวเอง ช่วยๆกันกำจัด nanomachine ที่เล่นงานแต่ละคนเอาไว้ได้ Wonder Woman ก็พาแบร์รี่มาหาอะไรกินที่ร้าน Planet Krypton เพื่อเติมพลังงานจากที่ใช้ไปเยอะมาก วอลลี่ก็ตามมาสมทบ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เขาสืบจนพบโปรเจกต์ nanomachine ของรัฐบาล ที่เรียกว่า OMAC แต่ว่าภายหลังเนี่ยมันถูกนำมาใช้สร้างเด็กทดลองที่มีพลังจิตแทนได้ ซึ่งเด็กทดลองทั้ง 13 คนเนี่ยตายหมด เหลืออยู่เพียงคนเดียว แล้วพอเขาเอาหน้าของเด็กคนนั้นเนี่ยมารันบนโปรแกรมจำลองให้มีอายุเยอะขึ้น หน้าของเขาเนี่ยก็ละม้ายคล้ายกับแม็กซ์เวลล์ลอร์ด แบทแมนที่รู้แล้วว่าทาเลียเนี่ยอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ก็ได้ออกตามหาเธอ จนพบฐานลับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาก็เจอแม็กซ์เวลล์ลอร์ดด้วย ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยที่เขาก็ได้โมว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนยึดระบบ Brother Eye ไป แล้วก็สั่งให้ OMAC เนี่ยไปกระทืบแบทแมนอีกรอบ แล้วค่อยสั่งให้ระบบ OMAC Phase 1เนี่ยทำงาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้คนจำนวนมากทั่วประเทศ เริ่มกลายร่างเป็น OMAC Martian Manhunter สัมผัสได้ว่าแบทแมนเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย จึงส่งกระแสจิตให้ซูเปอร์แมนและวันเดอร์วูแมนเนี่ยออกไปช่วยแบทแมน ส่วนเขาพร้อมกับอควาแมนและกรีนแลนเทิร์นจะออกไปหยุดพวก OMAC ที่คลุ้มคลั่งในเมือง พอซูเปอร์แมนและวันเดอร์วูแมนมาถึงก็อัด OMAC จนยับเลย แล้วก็ช่วยแบทแมนเอาไว้ได้ แต่แม็กซ์เวลล์ลอร์ดก็ได้ใช้พลังจิตเข้ามาควบคุมซูเปอร์แมนเอาไว้ และสั่งให้เขาเนี่ยออกไปต่อสู้กับวันเดอร์วูแมน ซึ่งในบทเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่แบบขี้โม้มากต่อยกันไปมา แล้วก็บินไปสู้กันบนดวงจันทร์อะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยซูเปอร์แมนก็ได้รับชัยชนะ แล้วก็ขว้างวันเดอร์วูแมนลงมาลงทะเล ซึ่งอควาแมนเนี่ยก็ได้ตามมารอแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ แล้วก็ส่งเธอกลับไปหาแม็กซ์เวลล์ลอร์ด ส่วนเขาและกองทัพสัตว์ทะเลเนี่ยก็จะอยู่ต้านซูเปอร์แมนไป ซึ่งก็รั้งเขาได้ไว้ไม่นานครับ ก่อนที่จะพ่ายแพ้ตามกันไป Wonder Woman ที่กลับมาหาแม็กซ์เวลล์ลอร์ดก็ได้ใช้ Lasso of Truth ถามหาวิธีช่วยซูเปอร์แมน ซึ่งก็ได้คำตอบจากแม็กซ์ว่า วิธีเดียวเท่านั้นก็คือต้องฆ่าเขาทิ้งซะ แต่เธอเองเนี่ยก็ทำไม่ลง เพราะว่าสิ่งนี้มันคือจุดอ่อนของเธอที่ได้สาบานไว้กับเทพเจ้าแล้วว่า เธอเนี่ยจะไม่สามารถฆ่าใครได้ แม็กซ์เวลล์ก็ได้โม้แผนการร้ายของตนออกมา ว่าที่ทำลงไปเนี่ย ก็เพราะว่าเมื่อก่อนหน่วยทดลอง เด็กทั้ง 13 คนเนี่ยไม่เคยมีใครมาช่วยเขาเลยซูเปอร์ฮีโร่พวกเนี้ยหายหัวไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ เขาจึงตัดสินใจที่จะสร้างระบบ OMAC ที่ทำจากไวรัส nanomachine ทำให้ทุกคนเนี่ยมีพลังปกป้องตัวเองได้ แต่ว่าก่อนอื่น เขาจะต้องล้างแค้นพวกฮีโร่จอมปลอมทุกคนก่อน ซึ่งทุกคนเนี่ยที่ได้ทานอาหารในร้าน Planet Krypton นั้นได้รับไวรัส OMAC หมดแล้ว เขาได้เริ่มต้น OMAC War ที่จะยึดครองโลกนี้ และสร้างโลกขึ้นมาใหม่ในแบบที่เขาต้องการ และพอซูเปอร์แมนมาถึง ก็มาไล่กระทืบ Wonder Woman อีกครั้ง แต่รอบนี้เนี่ยแล้วก็ได้กรีนแลนเทิร์นตามมาสมทบ และสร้างซูเปอร์แมนตัวปลอมสีเขียวออกมาสู้ตัวจริง แต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี จนมาเช่นแมนฮันเตอร์เนี่ยต้องแปลงร่างเป็นมาธาแม่ของซูเปอร์แมนเพื่อหยุดเขาเอาไว้ แต่ก็โดนซูเปอร์แมนต่อยทิ้งไปอยู่ดี ไม่มีใครสามารถต้านทานซูเปอร์แมนได้ เขาก็เดินไปหยิบดาบของ Wonder Woman ขึ้นมา พร้อมที่จะเข้ามาเสียบคอเธอ แต่สุดท้ายแบทแมนที่มาพร้อมกับพลังวิเศษของเขา ในการโผล่มาข้างหลังใครก็ได้เนี่ย ก็ออกมาหักคอแม็กซ์เวลลอร์ดเอาดื้อๆจากในมุมมืด เหล่าฮีโร่ทุกคนก็อยู่ในอาการปางตาย ซูเปอร์แมนที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าทำอะไรลงไป ก็เริ่มเกิดอาการเศร้าเสียใจ ทาเลียก็ค่อยๆเดินมาหาแบทแมน พร้อมกับอาการที่ไม่ค่อยจะดีนัก ตัวเธอเริ่มจะกลายเป็นโอแม็ก แล้วเสียงของแม็กซ์เวลลอร์ดก็ดังขึ้นมาจากบราเธอร์อาย บอกว่าแผนการของเขาเนี่ยสำเร็จแล้ว ทุกคนบนโลกจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน เหล่าโอแม็กต่างๆที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มเดินทางมุ่งหน้ามาที่นิวยอร์ก โอแม็กแต่ละตัวก็เริ่มที่จะรวมร่างกัน กลายเป็นซูเปอร์โอแม็กสิ่งมีชีวิตอมตะและสมบูรณ์แบบที่แม็กซ์เวลลอร์ดเนี่ยวาดฝันเอาไว้ ทาเลียรู้สึกได้ว่า เธอกำลังจะถูกเข้าไปรวมกับซูเปอร์โอแม็ก เธอบอกบรูซว่า ซูเปอร์โอแม็กเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ควบคุมตัวอื่นๆได้ ก่อนที่เธอ จะโดนดูดเข้าไปรวมกับซูเปอร์โอแม็กต่อหน้าต่อตาแบทแมน ตอนนี้ Justice League ทั้ง 7 คนเนี่ยก็ได้อยู่พร้อมหน้ากันเป็นครั้งแรก แล้วก็ช่วยกันต่อต้านทัพโอแม็ก ซึ่งในบทเนี่ยก็เกิดฉากแอคชั่นตูมตามตามสไตล์ฮอลลีวูดบล็อกบัสเตอร์นั่นแหละครับ จน The Flash เนี่ยที่ค่อยๆกลายร่างเป็น OMAC ก็โดนดูดเข้าไปรวมกับ Super OMAC กลายเป็น Ultra OMAC อีกทีหนึ่งที่แข็งแรงยิ่งกว่าซูเปอร์แมน ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้เลย จนวอลลี่เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้ Flash เนี่ยคืนสติกลับมาได้พักหนึ่ง ก่อนที่ The Flash จะทำการวิ่งด้วยความเร็วแสงไปรอบโลก จนเข้าไปใน Speed Force แวลลี่ที่วิ่งตามเข้ามาก็ถามว่าแบร์รี่อ่ะจะทำอะไร เขาก็บอกว่าเขากำลังจะช่วยโลกทั้งใบ แล้วต่อไปนี้เนี่ยนายจะต้องเป็น The Flash และช่วยมันต่อจากเขา แบร์รี่วางแผนที่จะเสียสละตัวเอง ด้วยการเข้าไปรวมร่างกับ Ultra OMAC และเริ่มทำการวิ่งจนความเร็วเนี่ยทะลุ Speed Force แล้วก็สลายหายไปพร้อมกับ Ultra OMAC ทำให้ OMAC ตัวอื่นๆเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นคน แบร์รี่ที่รวมร่างกับ Ultra OMAC ได้วิ่งทะลุ Speed Force จนตัวสลายหายไป เขาได้เสียสละชีวิตตนเองเพื่อช่วยโลกทั้งใบ ภาพก็ตัดกลับมายังฉากเปิดของหนังเรื่องนี้ ที่ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคืองานศพของ The Flash Barry Allen เมื่องานศพจบลง เหล่าฮีโร่ก็ได้มารวมตัวกัน เพื่อก่อตั้ง Justice League ขึ้นมา เพื่อปกป้องโลกจากภัยอันตรายที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะต้านได้ และก่อนที่หนังจะจบ สัญญาณประหลาดบางอย่างจากนอกโลก ก็ดังขึ้นมา สตาร์โลเอเลี่ยนที่หน้าตาคล้ายปลาดาวเนี่ยกำลังค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาจากอวกาศ ทำให้ตอนจบของหนังเนี่ยก็จะเป็นฉากที่เหล่า Justice League เนี่ยเตรียมตัวออกไปต่อสู้กับมันบนอวกาศครับ จะเห็นได้ว่าบทหนังเวอร์ชันนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจหลักมาจาก Justice League Tower of Babel เป็นหลัก ซึ่งว่ากันตามตรง ผมคิดว่า Justice League Mortal เนี่ยมันก็โอเคนะ ในบริบทของหนังฮีโร่ในปี 2007 แต่ถ้าให้เอากลับมาทำตอนนี้แล้วก็ ผมคิดว่ามันล้าสมัยไปหน่อย แล้วก็มีความเป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันมากเกินไป แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็โทษเขาไม่ได้ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วบทหนังตัวนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์พร้อมด้วยครับ เพื่อนๆคิดว่า Justice League Mortal เป็นยังไงกันบ้าง ก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe Channel เพื่อเป็นการช่วยเหลือพวกเราด้วยครับ หรือถ้าต้องการสนับสนุนพวกเราแล้วก็ขอเชิญได้ที่ Patreon ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันผมก็อยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนมาก สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ